ณห้องไม้แห่งหนึ่งมีโต๊ะบูชากระบุงสารสีทองที่เป็นที่อาศัยของอะไรบางอย่าง ด้านหน้าของกระบุงมีถ้วยอาหารวางอยู่แต่อาหารที่นำมาถวายนั้นเป็นเครื่องในสัตว์ชนิดต่างๆที่เน่าเหม็น ความเงียบของห้องถูกทำลายด้วยเสียงสวดคาถาซึ่งมีความก้าวร้าวดุดันน่ากลัวและบางท่อนก็โหยหวนชวนให้ขนพองสยองเกล้าว บทสวดส่งผลให้กระบุงสีทองสั่นสะเทือนราวกับมีชีวิตทันใดนั้นก็มีมือที่เหี่ยวแห้งเหมือนซากศพยื่นออกมาและค่อยๆคว้าอาหารกลับเข้าไป เสียงเคี้ยวเครื่องเส้นอย่างเอร็ดอร่อยดังขัดออกมาจากกระบุงสีทองใบนั้น หลวงพี่น้ำมนต์สมัยเป็นฆราวาสท่านเคยทำงานในบริษัทใหญ่โตที่กรุงเทพแต่เกิดเบื่อหน่ายทางโลกจึงตัดสินใจออกบวชและมาจำพรรษาอยู่ที่วัดดอนสะเดา หลวงพี่เป็นพระนักพัฒนาขอให้คำแนะนำปรึกษาแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจึงเป็นที่เคารพเลื่อมใสอย่างมากในชุมชนเล็กๆแห่งนี้
สี่อย่างที่เราไม่สามารถรู้คือเราไม่รู้ว่าเวลาของเรายาวสั้นแค่ไหน จุดหมายปลายทางของเราจะไปดีหรือไปไม่ดี เพราะฉะนั้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เข้าใจไหม เข้าใจครับหลวงพี่ อุ้ยตกใจหมดเลย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะครูปราด ตรงนี้ไม่เห็นมีใครเลย แล้วหลวงพี่เทศให้ใครฟังอยู่เหรอครับ อาตมาหัดอยู่น่ะ มือใหม่หัดเทศ พอดีมีคนนิมนต์ไป จะไม่รับก็ไม่ได้ สาธุครับหลวงพี่ แหม นอกจากช่วยพัฒนาวัดให้เจริญแล้ว ยังช่วยพัฒนาจิตใจชาวบ้านอีก ก็มันเป็นหน้าที่นะโยม หน้าที่หลักเชียวล่ะ จริงไหม จริงครับหลวงพี่ แล้วนี่มีธุระอะไรกับอาตมาหรือเปล่า เออครับ พอดีผมจะมาปรึกษาเรื่องโครงการพุทธนำใจกับหลวงพี่นะครับ เอาสิ เอาสิ ตรงนี้มันร้อนนะ เราขึ้นไปคุยบนศาลาเถอะ
นอกจากหลวงพี่น้ำมนต์ก็ยังมีครูปราที่เป็นคนหนุ่มที่รักถิ่นฐานกลับมาช่วยพัฒนาหมู่บ้านที่เป็นบ้านเกิดของเขา ครูปราได้รับบรรจุเป็นครูที่โรงเรียนบ้านดอนสะเดาได้ปีเศษเป็นครูหนุ่มโสดไฟแรงความที่เป็นคนเรียนเก่งเขาได้ทุนไปเรียนต่อในตัวจังหวัดและสอบติดมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพ วันหนึ่งขณะที่ครูปราดกำลังสอนเด็กๆอยู่จู่ๆลุงแช่มผ่านลงประจำโรงเรียนก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามา
ครูครับ ครู แย่แล้วครับ ทำไม มีอะไรงั้นเหรอลุงแช่ม ครูใหญ่โดนผีเข้าครับ ฮะ
ลุงแช่มพาครูปราดมาที่ห้องเก็บของซึ่งเป็นที่ที่เขาขังครูใหญ่เอาไว้
ทางนี้ครับผมขังครูใหญ่ไว้ในนี้ เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้รีบไขกุญแจสิครับครับ ไม่มีนี่อ้าวจริงด้วยหายไปไหนแล้วล่ะ
ลุงแช่มไขกุญแจมือไม้สั่นปราดค่อยๆแง้มประตูออกเขาชะโงกหน้าเข้าไปในห้องแต่ไม่เจอใครสักคน ตอนนั้นเองก็มีเสียงแกกกลากดังขึ้นเหนือหัวของคนทั้งคู่เมื่อค่อยๆเงยหน้ามองขึ้นไปก็เจอเงาดำทะมึนคล้ายกับห้อยหัวลงมาจากขื่อ
พวกแกเข้ามาทำอะไรในนี้ มากวนข้าทำไม ออกไป
ทั้งคู่ตกใจอ้าปากค้างยืนขาแข็งก้าวขาไม่ออกและเมื่อมองดีๆร่างนั้นก็คือครูใหญ่ซึ่งเป็นคนที่ตัวโตไม่น่าจะขึ้นไปห้อยหัวลงมาแบบนั้นได้ ทันใดนั้นครูใหญ่ก็ม้วนตัวลงมาที่พื้นยืนอยู่ตรงหน้าของทั้งคู่ครูปราดกับลุงแช่มยืนหน้าซีดค่อยๆถามครูใหญ่ว่าทำไมไปทำอะไรแบบนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าครูใหญ่จำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยแถมไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปทั้งสองจึงส่งซิกกันและรีบเปลี่ยนเรื่องพูดจนครูใหญ่เดินออกไป
ครูปราดนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย ลุงถามผมแล้วผมจะไปถามใครได้เล่าแต่ที่รู้ๆนะ ผมว่าโรงเรียนนี้มีบางอย่างไม่ปกติแล้วล่ะ
ครูปาดกับลุงแช่มมาหาหลวงพี่น้ำมนต์ที่กุฏิลุงแช่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครูใหญ่ให้หลวงพี่ฟัง
ผู้เป็นเสียงผู้หญิงครับมาต่อว่าผมใหญ่เลยที่ไปตัดต้นไม้หลังโรงเรียนเพราะเป็นที่อยู่ของแกแล้วก็ถือไม้วิ่งไล่ตีผมผมก็เลยต้องล่อให้เข้าไปในห้องเก็บของแล้วก็กักตัวเอาไว้นะครับ จะบอกว่าผีนางไม้เข้าสิงงั้นสิ ครับครูใหญ่ก็เป็นคนสั่งให้ผมตัดต้นไม้เองแล้วจะมาตีผมทำไม แล้วตอนเจอในห้องเก็บของครูใหญ่โหนตัวอยู่บนคือปกติแกกลัวความสูงจะตายแต่นี่เล่นม้วนตัวลงมาอย่างกับนักยิมนาสติก ตอนนี้ครูใหญ่อยู่ที่ไหน นอนจับไข้อยู่บ้านพักนะครับคงตกใจนั่นแหละทำยังไงดีครับหลวงพี่ เรื่องผีสางอาตมาเองก็ไม่ค่อยสันทัดซะด้วยสิ นั่นไงผมถึงบอกว่าให้ไปปรึกษาพ่อเจ้า อ๋อสำนักปลดปล่อยวิญญาณนั่นน่ะเหรอ ใช่ครับพ่อเจ้าท่านช่วยคนมานักต่อนักแล้วเราพาครูใหญ่ไปรักษาที่นั่นกันเถอะ บอกตรงๆนะ ผมไม่ค่อยเชื่อถือสำนักหมอผีเท่าไหร่เลยมาขอน้ำมนต์จากวัดดีกว่านะครับหลวงพี่ น้ำมนต์อาจจะไม่ได้ช่วยไล่ผีนะแต่ก็ช่วยเรื่องจิตใจได้ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นำความสวัสดีมีชัยมาให้และกำจัดปัดเป่าอัปมงคลอันตรายภัยพิบัติต่างๆได้ สาธุนิมนต์จัดมาเลยครับหลวงพี่
ที่ห้องเก็บกระบุงสีทองมีชายคนหนึ่งกำลังนั่งทำพิธีเขาพึมพำสวดมนต์ในจังหวะที่รุนแรงช้าบ้างเร็วบ้างสลับกันไป กระบุงที่อยู่บนหิ้งไม้สั่นรัวๆราวกับโดนเขย่าแรงเขย่านั้นแรงขึ้นแรงขึ้นจนเหมือนจะระเบิดออกมา ทันใดนั้นก็เกิดกลุ่มควันลอยออกมาและค่อยๆฟอร์มร่างเป็นวิญญาณหญิงคนหนึ่งในชุดไทย
ข้าและบริวารพร้อมแล้วนายท่าน
อย่าทำให้ข้าผิดหวังนะแม่ย่า
แต่ท่านต้องทำตามสัญญานะ ถ้างานครั้งนี้เสร็จ ท่านจะต้องปลดปล่อยข้า
ไม่ต้องห่วงข้าจะทำตามสัญญา
พูดจบวิญญาณของหญิงสาวก็ไล่มนต์เกิดก้อนควันดำสามก้อนลอยออกมาจากกระบุงนางออกคำสั่งและกลุ่มก้อนควันดำนั้นก็พุ่งตรงไปที่โรงเรียนทันที วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนเกิดเรื่องวุ่นวายเด็กห้องป สี่ ขอเกิดอาการคลั่งเหมือนผีเข้าส่งเสียงกรีดร้อง และแสดงกิริยาก้าวร้าวรุนแรงบ้างเห่าหอนเหมือนสุนัขบ้างกระโดดโลดเต้นเหมือนลิงบางคนลงไปเลื้อยเป็นงูบ้างคิดว่าตัวเองเป็นนกทำท่าจะบินลงมาจากชั้นสอง ดีว่าครูปราดจับตัวไว้ได้ทันสถานการณ์เริ่มตึงเครียดครูปราดรีบให้ลุงแชมไปนิมนต์หลวงพี่น้ำมนต์มาช่วย
รีบไปเลยลุงแช่มครับครู
แต่ในขณะนั้นเองชายคนหนึ่งหนวดเคราลุงลังนุ่งห่มเหมือนฤาษีก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าโรงเรียน เขาจ้องไปที่ชั้นสองเห็นครูปราดกำลังดึงตัวนักเรียนให้ลงมาจากขอบหน้าต่างทั้งคู่สบตากันครูปราดมองชายผู้นั้นอย่างแปลกใจ ลุงแชมกำลังจะออกจากโรงเรียนเจอเข้าพอดีก็เบรกเอียดทิ้งรถคู่ชีพวิ่งตรงเข้ามากราบ
พ่อเจ้าพ่อเจ้ามาโปรดแล้ว พ่อรู้พ่อเห็น พ่อสัมผัสได้ถึงวิญญาณร้ายนำพ่อไปลูกรัก นำพ่อไป
และนี่คือพ่อเจ้าหมอผีแห่งสำนักปลดปล่อยวิญญาณแม้จะเปิดสำนักที่หมู่บ้านดอนสะเดาได้ไม่นานแต่ที่เป็นที่นับถือของคนในหมู่บ้านและบริเวณใกล้เคียงความสามารถในการปราบวิญญาณชั่วร้ายและรักษาโรคภัยไข้เจ็บแก้กรรมทำให้คนขึ้นสวรรค์เป็นที่เลื่องลือทำให้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ลุงแช่มนำหน้าพ่อเจ้าขึ้นไปบนตึกเรียนระหว่างทางที่เดินไปพ่อเจ้าโปรยทรายเสกเป็นระยะระยะพร้อมกับไล่มนต์เป็นภาษาแปลกๆมีรถเข้ามาจอดครูใหญ่พาหลวงพี่น้ำมนต์ขึ้นตึกเรียนหลวงพี่ประพรมน้ำมนต์ไปตามทางที่ผ่าน ทั้งสองฝ่ายมาอยู่ที่หน้าห้องป สี่ ขอพ่อเจ้ากับหลวงพี่น้ำมนต์เผชิญหน้ากันทั้งสองมองหน้ากันเพื่อหยั่งเชิงไม่มีใครเคลื่อนไหว เสียงในห้องดังโครมครามประตูเปิดออกเด็กคนหนึ่งถลันออกมาจากห้องพ่อเจ้าซัดทรายใส่ในจังหวะเดียวกับน้ำมนต์ของหลวงพี่ที่ประพรมไปที่เด็กคนนั้นเด็กก้มหลบอย่างรวดเร็วคนที่ไล่ตามมาจึงรับไปเต็มๆ
ครูปราดเออช่วยด้วยผมเอาไม่อยู่แล้ว
เหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพวกผู้ใหญ่ช่วยกันตอนเด็กๆกลับเข้าไปในห้องพ่อเจ้ากับหลวงพี่น้ำมนต์แยกกันจัดการ พ่อเจ้าสวดมนต์เรียกวิญญาณร่างของเด็กๆลงไปดิ้นพลาดกับพื้นพวกที่ฤทธิ์เยอะก็พุ่งเข้าใส่พ่อเจ้าแต่ถูกซัดด้วยทรายเสกกรีดร้องอย่างเจ็บปวด วิญญาณทั้งหลายถูกมนต์สะกดพากันออกจากร่างของเด็กๆลงไปสู่หม้อกักวิญญาณร่างของเด็กๆลงไปกองที่พื้น หลวงพี่น้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์เพื่อกันไม่ให้ผีกลับเข้าไปในตัวเด็กๆสักพักเหตุการณ์ก็สงบลงครูใหญ่ครูป่าและลุงแช่มทิ้งตัวลงอย่างเหนื่อยอ่อน พ่อเจ้ากับหลวงพี่น้ำมนต์จ้องตากันราวกับคู่อาฆาตก่อนเดินแยกกันไปคนละทาง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บริวารของแม่ย่าแตกดับไปแม่ย่าไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ วิญญาณของบริวารของข้าต้องแตกดับไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกต่อไป
แต่ไม่ต้องไปชดใช้กรรมในนรกไงไม่ดีเลย
นี่เจ้า
อย่ามาหือกับข้ามีหน้าที่อะไรก็ทำไป
ทันใดนั้นชายลึกลับก็ไล่มนต์และที่หัวของแม่ย่าก็ปรากฏมงกุฎหนามบีบรัดศีรษะแม่ย่านางดิ้นรนอย่างเจ็บปวด มันคือเครื่องพันธนาการที่ชายลึกลับใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมแม่ย่าให้ทำตามคำสั่งของเขา
โอ๊ย ข้าขอโทษ อย่าทรมานข้าเลย ข้าจะทำตามที่ท่านสั่ง อย่าทรมานข้าเลยนะ
หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนักเรียนในห้องครูป่าหายไปกว่าครึ่งปรากฏว่าพ่อแม่พาไปถือศีลที่สำนักปลดปล่อยวิญญาณเพื่อให้แน่ใจว่าผีร้ายจะไม่กลับมาสิงลูกของพวกเขาอีก
สำนักปลดปล่อยวิญญาณเหรอ ใช่ครับเป็นที่พำนักของพ่อเจ้าจริงๆก็อยากพาไปหมดห้องนั่นแหละครับแต่บางคนก็ไม่มีเงินเลยไปไม่ได้ เงินอะไรข้าทำพิธีคุ้มครองวิญญาณครับหัวละหลายพันอยู่ เรื่องแบบนี้มีด้วยเหรอ
ครูป่ารู้สึกไม่ชอบมาพากลขอให้ลุงแช่มพาไปที่สำนักเพื่อตามนักเรียนกลับมาเรียนหนังสือลุงแช่มพาครูปราดบุกป่าหญ้าคาขึ้นไปบนเขา เดินไปพักใหญ่ก็เจอบ้านไม้โบราณหลังใหญ่ตั้งอยู่กลางป่ามีบึงน้ำล้อมรอบสภาพบ้านเก่าโทรมจนไม่น่าจะมีคนอาศัยอยู่ได้ พ่อเจ้ามาใช้สถานที่นี้อยู่ได้หลายเดือนแล้วจนชาวบ้านค่อยๆเลื่อมใสมากขึ้นจากการใช้ไสยศาสตร์วิชาต่างๆไล่ปัดเป่าผีร้าย
แน่ใจนะว่าที่นี่ แน่ใจสิครับผมมาหลายรอบแล้ว มาเอายาอายุวัฒนะนะครับจะได้ฟิตปังครูเอาบ้างไหมเดี๋ยวผมขอให้ ไม่ดีกว่าแล้วเด็กๆไปถือศีลที่ไหนกันล่ะ ในกรงกรรมครับ ฮะ ทางนี้ครับ
ลุงแชมพาครูปราดข้ามสะพานและเดินนำเข้าไปในบ้านอย่างคนรู้จักทางเป็นอย่างดี ทั้งคู่ค่อยๆเดินเข้าไปในบ้านผ่านห้องโถงที่เงียบสงบไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นแม้แต่คนเดียวทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆแว่วมาจากห้องห้องหนึ่งพวกเขารีบเดินเข้าไป ภายในห้องไม้ที่มีแสงสลัวสลัวส่องผ่านมีกรงวางเรียงรายอยู่สิบสองกรงครูปลาแทบไม่เชื่อสายตาเมื่อเห็นลูกศิษย์ของเขาอยู่ในกรงคล้ายกรงนกทุกคนนั่งคุกเข่าหลับตาพูดพึมพำซ้ำไปซ้ำมา
พ่อเจ้าคือผู้สร้าง พ่อเจ้าคือแสงสว่างส่องนำทางให้พวกเราพ้นภัยให้วิญญาณพ้นภัย
เสียงสวดมนต์ภาษาแปลกๆดังก้องพ่อเจ้าก้าวเข้ามาในห้องพร้อมสาวกผู้เลื่อมใสที่ถือขันน้ำใบใหญ่บรรจุน้ำใส่น้ำแข็งมาจนเต็ม พ่อเจ้าหยุดอยู่ที่หน้ากรงกรรมสาวกคุกเข่าชูชันขึ้นเหนือหัวพ่อเจ้าไล่คาถาและยกขันน้ำสาดไปที่เด็กในกรง เด็กตัวสั่นปากเป็นสีม่วงคล้ำแต่ก็ยังพูดพึมพำซ้ำไปซ้ำมาอย่างเดิมพ่อเจ้าทำอย่างนี้ไปจนครบทุกกรง
นี่มันอะไรกัน ชำระวิญญาณให้บริสุทธิ์ไงลูกรักวิญญาณแปดเปื้อนต้องถูกชำระ ด้วยน้ำเย็นเนี่ยนะเดี๋ยวเด็กก็ได้เป็นปอดบวมตายหรอก
ครูปราดหาทางเปิดกรงเพื่อพาลูกศิษย์ออกมา
นั่นลูกจะทำอะไรช่วยชีวิตลูกศิษย์ผมไง
ครูปราดถูกขัดขวางด้วยสาวกของพ่อเจ้าเขาถูกหิ้วปีกออกมาทิ้งที่หน้าสำนักพร้อมกับลุงแช่ม
โอ้ยโอ้ยแล้วไงผมถึงโดนลูกหลงไปด้วยแล้วเนี่ยเปิดประตูนะเปิดประตู
ครูป่าทุบประตูพยายามกลับเข้าไปข้างในแต่ไม่สำเร็จ นักเรียนทั้งสิบสองคนไม่ได้กลับมาเรียนหนังสืออีกเลยครูปลาจึงไปแจ้งตำรวจแต่ถูกหลวงพี่น้ำมนต์ห้ามไว้
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถึงแจ้งความไปเขาก็กลับมาใหม่ แต่ผมปล่อยเด็กๆไว้อย่างนั้นไม่ได้ อาตมาจะไปช่วยโน้มน้าวใจเขา พวกเขาก็น่าจะฟังอาตมาอยู่บ้างแหละ งั้นไปกันเลยครับหลวงพี่นี่มืดค่ำแล้วนะไม่พรุ่งนี้เช้าไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ได้ครับคืนชักช้าแบบนี้เดี๋ยวลูกศิษย์ผมได้ตายพอดี เอาก็ได้ก็ได้ งั้นขอไปหยิบย่ามกับไฟฉายก่อน
หลวงพี่เดินเข้าไปในห้องเพื่อหยิบย่ามที่แขวนอยู่ใต้หิ้งภาพเปิดกว้างเห็นกระบุงสีทองตั้งอยู่หลวงพี่ออกคำสั่งเบาๆ วิญญาณของแม่ย่าออกจากกระบุงที่แท้คนที่กักขังและใช้แม่ย่าเป็นเครื่องมือก็คือหลวงพี่น้ำมนต์นั่นเอง
แม่ย่ารีบไปบอกพ่อเจ้าให้เตรียมพร้อม
เจ้าพระชั่ว ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะช่วยพวกเจ้า
ครูปาดรีบเดินนำหลวงพี่น้ำมนต์ไปอย่างร้อนใจพอถึงหน้าสำนักก็เจอกับสาวกของพ่อเจ้ายืนขวางอยู่ครูปราดรีบปกป้องหลวงพี่น้ำมนต์แต่หลวงพี่กลับสั่งให้พวกนั้นจับครูปราดไว้ครูปราดถูกฟาดที่ท้ายทอยล้มลงไปสาวกพ่อเจ้ากูกันเข้ามาแบกครูหายเข้าไปในบ้าน
เอาตัวเข้าไป
ในห้องโล่งๆห้องหนึ่งร่างที่ไร้สติของครูปราดถูกมัดติดกับเก้าอี้พ่อเจ้ากับหลวงพี่น้ำมนต์กำลังถกเถียงกันอยู่
เอามันกลับมาทำไมเดี๋ยวก็ได้เดือดร้อนกันหมดหรอก ก็มันจะไปแจ้งความบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเด็กนักเรียนไง ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะมันเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องนะ แล้วได้เยอะไหม ไม่ ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีเงินดีแต่มาขอให้ช่วยฟรีๆเสียเวลาจริงๆงั้นปิดสำนักเถอะพี่แล้วไปหาทำเลใหม่ แล้วเด็กกับไอ้ครูนี่ล่ะ เผาไปพร้อมกับบ้านนี่แหละ หน่อยอีกแล้วเว้ยพวกแกรวมหัวกันอ้าวฟื้นแล้ว เสียแรงนับถือจริงๆนี่แกจะมาบวชให้ศาสนาเสื่อมทำไม ก็แค่ช่องทางทำมาหากินเชื่อก็โง่เองช่วยไม่ได้ อย่าเสียเวลากับมันเลย รีบเผาแล้วไปกันเถอะ
สองพี่น้องช่วยกันเทน้ำมันไปรอบห้องโยนไม้ขีดไฟใส่และออกจากห้องไปไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ครูปาดพยายามดิ้นรนหน้าแปลกที่จู่ๆเชือกที่มัดตัวก็หลุดออกมาอย่างง่ายดายครูรีบวิ่งออกจากห้องไป ม่านควันปกคลุมไปทั่วบ้านครูปาดมองไม่เห็นทางจู่ๆมีเสียงผู้หญิงกระซิบที่ข้างหู
ถ้าอยากช่วยเด็กมาทางนี้เร็ว
ครูปาดเห็นร่างลางๆของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดไทยแม่ย่านั่นเองที่นำทางเขาไปปราดรีบตามไปเหมือนมีแรงดึงดูดจนในที่สุดก็เจอห้องที่เด็กๆถูกขังอยู่สภาพเด็กดูไร้เรี่ยวแรงเขาคิดหนักว่าจะช่วยเด็กทั้งหมดยังไง
ไม่ต้องห่วงกำลังมีคนมาช่วยละ
สิ้นเสียงแม่ย่าลุงแชมก็นำชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเข้ามาในห้องเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ
ครูพวกเรามาช่วยแล้ว
ในขณะเดียวกันสองม่านศาสนากำลังขับรถหนีเพื่อไปหาทางหลอกลวงชาวบ้านในจังหวัดอื่น แต่ทว่ารถที่ขับอยู่เกิดเร่งความเร็วเองแม้พ่อเจ้าจะเหยียบเบรกเท่าไหร่รถก็ไม่ยอมหยุด
<laughs> ถึงได้เงินมาไม่เยอะ แต่ก็พอไปตั้งหลักใหม่ได้อยู่ คราวนี้เอาให้หมดตัวกันทั้งหมู่บ้านเลยดีกว่า จัดไปน้องรัก <laughs> เอา ข้าไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วทำไมรถมันเร่งเครื่องเองได้วะ เหยียบเบรกสิเหยียบเบรกเร็วข้าข้างหน้ามัน
มีแสงจ้าส่องเข้ามาในรถเสียงบีบแตรลั่นตามมาด้วยเสียงดังโครมรถเก๋งสีดำประสานงากับรถบรรทุกคันใหญ่รถเก๋งพลิกคว่ำและเกิดเพลิงลุกไหม้ท่วมคัน เสียงร้องโหยหวนของสองพี่น้องดังออกมาจากข้างในรถร่างของแม่ย่าปรากฏอยู่นอกรถมองร่างที่ทุรนทุรายในกองเพลิงอย่างสะใจก่อนจะค่อยๆจางหายไป
จงตายอย่างทรมานเจ้าพวกมนุษย์ที่ชั่วช้ากว่าผีร้ายตนไหนๆบริวารของข้า ข้าได้แก้แค้นให้กับพวกเจ้าแล้วนะ
ครูปราดยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มควันแม่ย่าเดินเข้ามาหา
ข้าขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าต้องเจ็บตัว
ท่านคือใคร
คนเรียกข้าว่าแม่ย่าเป็นผีเฝ้าสมบัติข้าถูกมนต์ดำกักขังวิญญาณและโดนบังคับให้ไปทำร้ายมนุษย์
แล้วสองคนนั้น
มันเป็นพี่น้องกัน คนหนึ่งเลี้ยงข้าไว้คอยก่อเรื่องและอีกคนก็มาปราบพวกมันหาเงินจากสิ่งนี้ แต่พวกมันไม่มีโอกาสทำแบบนั้นได้อีกแล้วล่ะ
หมายความว่ายังไงครับ
ข้าให้มันได้ชดใช้กรรมละและข้าก็มีเรื่องขอร้องเจ้า
เรื่องอะไรเหรอครับ
ที่กุฏิพระเดียรถีนั่นน่ะมีกระบุงสีทองวางอยู่บนหิ้งจะช่วยนำมันไปเผาทีนะ วิญญาณของข้าจะได้เป็นอิสระ ข้าจะได้ไปชดใช้กรรมที่เคยก่อไว้ ช่วยข้าด้วยข้าขอร้อง
ได้ครับผมรับปาก
ขอบใจเจ้ามาก
ครูครับครู
เสียงเรียกของลุงแช่มปลุกครูปราดให้ตื่นจากภวังค์
อยู่ตรงนี้นี่เองหาแทบแย่เลย กลับกันเถอะครับ ลุง ผมอยากรู้ ลุงมาช่วยผมได้ยังไง แม่ย่าครับ แม่ย่ามาบอก หมายถึงผู้หญิงชุดไทยน่ะเหรอ ผมได้ยินแต่เสียง นี่เห็นตัวเลยเหรอครับ ก็อยู่ข้างหน้านี่ไง เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ
แม่ย่าหายไปแล้วครูปราดหันไปมองสำนักของพ่อเจ้าที่วอดไปเกือบทั้งหลัง
ถ้าคราวหน้าครูเจอแม่ย่าอีกอย่าลืมขอหวยให้ผมนะครับขอไม่มากหรอกแค่รางวัลที่หนึ่งก็พอ <laughs>